อันดับแรกก็ปิดเครื่องก่อนครับ โอเคนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็เช็ดกาวนี้ออกให้หมดครับความสะอาดหน้าจอเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว การเปลี่ยนหน้าจอครับ samsung A10 นะครับ หน้าจอแตกมานะครับ แตกมานะครับ ทัชสกรีน ก็ได้นะครับ ได้เป็นบางจุดนะครับ โอเคนะครับนะครับ ทัชได้เป็นบางจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำได้เลยครับปึ๊บ อันดับแรกก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ จิ้มถาดซิมไม่ออกก่อนนะครับ จิ้มถาดซิมไม่ออกครับ ถาดซิมออกเสร็จแล้วก็เอาเล็บสอด ช่องนี้ไปเลยนะครับ ช่องถาดซิมนี้เราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่มีเล็บก็ใช้ ปิ๊กพลาสติกก็ได้นะครับ ปิ๊กพลาสติกอย่างนี้นะครับ แกะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขันน็อตนี้ออกหมดเลยนะครับ ขันน็อตนี้ออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อการเสียเวลาครับ โอเคนะครับพอเราแกะน็อต บนเสร็จนี้ออกหมดแล้วนะครับ แถวล่างนี่ไม่ต้องแกะออกก็ได้นะครับ เพราะอันนี้แพจออยู่ตรงนี้ อันดับแรกเราถอดข้อแบตออกก่อนนะครับ ก็ถอดแพจอนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไดร์มาเป่าหน้าจอนะครับ ใช้ความร้อนเป่าให้กาวละลายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะนำแผ่นพลาสติกครับมาสอด ขอบจอนี้นะครับ สอดไปเรื่อยๆครับรอบๆจอเลยนะครับ จอก็จะอ้าออกมานะครับ เราใช้ไดร์เป่านี่ไม่ต้องเอาร้อนมากนะครับ ครับ มีหลายชั้นครับหลายชั้น ออกแล้วนะครับปึ๊บ นี่ครับไม่ยากนะครับ ค่อยลอกนี่ออกมานะครับปึ๊บ นะครับ ง่ายๆถ้าใส่เข้าไปก็ใส่ ง่ายๆ โอเคนะครับ อันดับต่อไปนะครับก่อนที่จะติดกาว ทำความสะอาดขอบ จอนี่ก่อนนะครับ เอาเศษกาวเก่าออกนะครับ หรือเศษกระจกที่ติดขอบด้วยนี่ออกให้หมดนะครับ ค่อยๆทำครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบครับ ถ้าเอาเศษกาวออกไม่หมดนะครับเดี๋ยวเวลาติดจอไป ขอบจอ จะไม่สนิทนะครับ จะไม่ลนล็อกมันนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนติดกาวนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไม่การเสียนาฬิกาไม่ใช่ครับไม่ใช่เสียเวลา เดี๋ยวเราเอาจอใหม่นี่มาลองนะครับ จอใหม่ ลองจอใหม่ก่อนนะครับก่อนที่ติดกาวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลองที่ทัชสกรีนนะครับ โอ้แมวอยู่นี่ ดอกจันชาร์ป 0ดอกจันชาร์ปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ทัชนะ ลองทัชสกรีนก่อนนะครับถ้าทัชได้หมดทุกจุดก็แสดงว่าหน้าจอนี้โอเคนะครับผ่านนะครับ ครับนี่ครับต้องลอง ทุกจุดทุกมุมนะครับ ตรงไหนสะดุดแสดงว่าจอมีปัญหานะครับถ้าไม่สะดุดก็โอเคนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับโอเค เดี๋ยวเราจะ พาไปติดกาวนะครับ นำกาวดำ T700 นะครับมาใส่นะครับ ใส่ให้เต็มขอบจอเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้แสงไม่ให้รอดนะครับ เดี๋ยวถ้ากาวตรงไหนเลอะเราก็เช็ดออกนะครับ ใส่ให้เต็มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ดส่วนเกินออกนะครับ ไหนเกินไหนเกินเช็ดออกเลยนะครับ เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับดูแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยว ถ้ามันเลอะ นี่ก็เช็ดออก อย่าให้ใกล้กล้องนี่เกินนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะปิ้นออกมานะครับบังกล้อง สอดนี่ลงไปเลยครับ ไล่ขอบบนนะครับ ตอนนี้แกะออกเลยก็ได้นะครับ พลาสติก ออกเลยนะครับแล้วเราก็ไล่ขอบออก ไล่ขอบไหมนะครับ เช็ดขอบกาวออก เดี๋ยวลองเปิดกันเลยนะครับ โอเคครับติดนะครับมาแล้วก็เช็ดกาวที่เลอะออก เดี๋ยวก็นำยางรัดมารัดนะครับ เช็ดกาวสักครู่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เช็ดติ๊กเกอร์เอาด้วยนะครับปึ๊บ เราจะรัด ยางรัดนี้ไว้ทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับ รัดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับเดี๋ยวเราจะแกะยางรัดออกนะครับ แกะยางรัดเสร็จ แล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบเครื่อง แล้วก็เช็ดกาวทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับก่อนส่งงานนะครับให้ลูกค้าครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับก่อนจะประกอบ ขันน็อตนะครับ เปลี่ยนหน้าจอ ซัมซุง A10 นะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับง่ายๆนะครับ ขอให้ใจเย็นๆนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ดกาวขอบนี้ให้หมดนะครับ กลับเครื่องกันเลยนะครับ โอเคนะครับมาแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็จะเช็ดกาวนี้ออกให้หมดนะครับ เอาสะอาดหน้าจอเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เช้านี้อะไรวันกูเดินมา ยังต้องแก้
มอส